พอเราวาดตาเสร็จอย่างที่เราเรียนมาร่างโครงให้หมด ดู เราก็เอาสีส้ม นี่นี่ไม่ใช่สีส้มสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยขี้ขี้ขี้ม้าเนี่ยดูนี่ใช้สีนี้
เราบอกว่า
ใช้สีนี้ใช้สีนี้ดูเด็กๆดูอย่าอย่าเพิ่งวาดตามเดี๋ยวเละ ค่อยวาดกับปานนี่ดู ใช้สีนี้นะใช้สีนี้นะเป็นเนื้อ
มึงก็ใกล้ของกูอ่ะ
ลงไปแล้วตอนแล้วตอนเรา แล้วตอนเราล่างอ่ะเรารู้ใช่ไหมตรงไหนเว้นแสงกับหนังตาใช่ไหมเด็กๆใช่ไหมตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม อ้าวล่าง หนังตาอ่า หนังตาเว้นหนังตาฮะเราก็เว้นอย่างนี้ สุดท้ายเราก็ไม่ใช้สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ลงบาง สีน้ำเงินลงตาดำที่สุดออโต้ดูกระปันดู ตาดำที่สุด ตาดำลองลงมา แล้วก็ลูบไปที่หนังตา เพราะว่าสีน้ำเงินตอนที่เราเรียนน่ะ ลงสีไม้อ่ะ สีน้ำเงินแทนสีดำใช่ไหมเด็กๆเออเราก็ใช้สีน้ำเงินแทนสีดำเราจะไม่ใช้สีดำถ้าไม่จำเป็นจริงๆใช่ไหมเราจะไม่ใช้อ้าวดูเด็กๆเป็นเป็นตายังเป็นตายัง
แล้ว
เออคอยมันแห้งตอนนี้มันจ้ำๆอยู่
ถ้าจะจำเป็น
แล้วคราวนี้เราก็ใช้สีดำนิดนึง
ตัดเส้น
เออตัดเส้นไม่ต้องเยอะนะเพราะวาดบอกไงครั้งที่แล้วใช้นิดเดียวใช่ไหม เวลาลงสีก็ เวลาแป๊บหนึ่ง เวลาลงสีก็มาจุ่มดูดสีใช่ไหม นะดูดูตาดำที่สุดจะดำขึ้นไหม ดำขึ้นไหมเด็กๆเออเส้นเราก็ลงนิดนิดหน่อยๆฮะเป็นไงเป็นตายัง
นำขึ้น อะไร
แล้วทำไงให้ตาให้ตาให้ตาดำเด่นขึ้น ลงขอบตรงนี้ใช่ไหมเด็กๆลงขอบสองจุดนี้ใช่ไหมตามตูดใช่ไหมจำได้ไหม
จำได้เอ้ย
<laughs> เอาโดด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 สีนี่วิธีดูดสีเวลาวาดผิดดูดสีแล้วไปทิ้งแล้วไปเอากระดาษใหม่ ไม่เป็นไรอย่าเปลี่ยนกระดาษเอ้ยเอาไปบิด เอาไปบิดถังขยะเด็กๆออโต้ เอาปล่อยปล่อยก่อนดูก่อนนี่ นี่เสร็จเสร็จละ
กระดาษผม
เห็นไหม เป็นตายังเด็กๆเป็นตายัง
เรา
ครับครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนเด็กๆ
ตอนนี้ผมไม่ต้องการครับอะไรทั้งสิ้นผมต้องกำลังหมกมุ่นอยู่เลย
อืม แต่หนังแต่หนังตาเด็กๆดู หนังตายังแบบสีเดียวไปเอาสีน้ำเงินนิดนึงดูสีน้ำเงินนิดนึงใส่เข้าไปหน่อย
เสียกระดาษสองแผ่นไปเลย
เพิ่มเพิ่มมิติเดี๋ยวกระดาษมันก็จะแห้ง
เออต้องเอาระดับไปตากก่อน
เอากระดาษไปตากเอากระดาษไปทิ้งเลยเอากระดาษใหม่
ตาก
ทิ้งทิ้งทิ้ง
สงสาร
เอา จัดการน้ำให้หมดเดี๋ยวครูจะเขียนให้มันง่ายขึ้นกว่านี้เข้าใจแล้วนะ หนึ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไปหนึ่งลงสีอะไรสีนี้ใช่ไหม
อืม
ครูต้องเขียนตัวเลขไว้ที่สีไหมเนี่ย
อืม
จำได้ใช่ไหมหนึ่งลงสีนี้ แล้วก็ตัดเส้นด้วยสีน้ำเงินโอเคไหม แล้วก็ตัดเส้นอีกนิดนึงด้วยสีดำโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนขั้นตอนแบบง่ายๆจัดการให้หมดเนี่ยกระดาษได้แห้ง อ่ะครูอยู่แล้ว
อ่าผมไม่ต้องหรอกกระดาษกระดาษตัวเปลี่ยนเยอะแต่กระดาษเปลี่ยนน้อย
โอเคเดี๋ยวครูจะทำให้ขั้นตอนมันง่ายขึ้นนี้ อันนี้เป็น สำเร็จ งานสำเร็จอันนี้เป็นขั้นที่สองลงหนังตาต้องลงให้ละเอียดตอนเด็กเล็ก โอเคครับเดี๋ยวหยุดอัดกันครับเอาเด็กๆชูสองนิ้วหน่อยแล้วไปทิ้งขยะ โอเคเดี๋ยวครูหยุดอัดก่อน
มา
นี้ผมมาเปิดร้านอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว โอเคครับมีงานต้นแบบฉีดโมนะครับมาเปิดร้านแล้ว แล้วก็เอาพวงกุญแจบิ๊กซีลพบุรีมาด้วยครับเดี๋ยว พี่ๆบิ๊กซีเดินผ่านก็เอาไปที่ระลึกไปครับ ยังไงมาดูงานต้นแบบได้หรือ สั่งเขียนแบบหรือสั่งฉีดโมของชำร่วยได้เนี่ย ผมก็สั่งตัว หนีบหนีบกระดาษเป็นลาย เดี๋ยวว่าจะทำ ซื้อตัวตอกกระดาษมาแล้วก็ตอกเป็นดอกไม้ของตัวเอง อันนี้มันแบบ <laughs> Lazada Shopee อะไรสิบยี่สิบบาทหนีบกระดาษ โอเคครับยังไงอยากได้เป็นแหวนต้นแบบเป็นพระต้นแบบก็มาดูงานได้เป็นภาพเหมือนรูปเหมือนก็มาดูงานนะครับ อันนี้ผมเขียนในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดจะปั้นมือปั้นในคอมได้หมดเลยแล้วก็ อันนี้ภาพวาดผมวาดในที่จำที่ให้บูชาใน Lazada Shopee ผมเอาลงเหล็กได้หมดแล้วหรือคุณจะเอารูปลงเหล็กก็ได้นะครับ ก็เนี่ยครับรูปได้อะไรได้หมดเลยผมก็เคลือบให้อย่างดี นะครับใส่โลหะ ก็งานหัวโขนต้นแบบฉีดโมจะสั่งงานมือก็เข้าไปดู ใน YouTube ใน ในอินเทอร์เน็ตทุกช่องทางพิมพ์ว่าครูโน๊ตลพบุรีนะงานโบราณงานอะไรแต่ช่วงนี้เน้นงานสมัยใหม่ งานโบราณก็มีเยอะแล้ว <laughs> โอเคครับไงมาดูงานได้นะครับ เรียนสั่งงานทำไมอย่าคอยกำปั่นคอยออโต้ มาเรียนนะครูเตรียมสีมาให้ด้วย <laughs> ใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย <laughs> แม่งเป็นสิบสิบปียังไม่หมดเลย สีกล่องละสิบบาทยี่สิบบาท โหผ้าอย่างแข็ง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานกันครับขอบคุณวิทยาบุรีให้นั่งสอนพิเศษครับคอยเด็กๆครับ โอเคครับ คอยเด็กครับ พอเราวาดตาเสร็จอย่างที่เราเรียนมาร่างโครงให้หมด ดู เราก็เอาสีส้ม เนี่ยเนี่ยไม่ใช่สีส้มสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยขี้ขี้ขี้ม้าเนี่ยดูนี่ใช้สีนี้
เราบอกว่า
ใช้สีนี้ใช้สีนี้ดูเด็กๆดูอย่าอย่าเพิ่งวาดตามเดี๋ยวเละ ค่อยวาดกำปั่นนี่ดู ใช้สีนี้นะใช้สีนี้นะเป็นเนื้อ
อ่ะมันก็ใกล้ของกูอ่ะ
ลงไปแล้วตอนแล้วตอนเรา แล้วตอนเราล่างอ่ะเรารู้ใช่ไหมตรงไหนเว้นแสงกับหนังตาใช่ไหมเด็กๆใช่ไหมตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม อ่าล่าง หนังตาอ่า หนังตาเว้นหนังตาฮะเราก็เว้นอย่างนี้ สุดท้ายเราก็ไม่ใช้สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ลงบาง สีน้ำเงินลงตาดำที่สุดออโต้ดูกระปันดู ตาดำที่สุด ตาดำลองลงมา แล้วก็ลูบไปที่หนังตา เพราะว่าสีน้ำเงินตอนที่เราเรียนน่ะ ลงสีไม้อ่ะ สีน้ำเงินแทนสีดำใช่ไหมเด็กๆเออเราก็ใช้สีน้ำเงินแทนสีดำเราจะไม่ใช้สีดำถ้าไม่จำเป็นจริงๆใช่ไหมเราจะไม่ใช้เอาดูเด็กๆเป็นเป็นตาย่างเป็นตาย่าง
แล้ว
เออคอยมันแห้งตอนนี้มันจ้ำๆอยู่
ถ้าจะจำเป็น
แล้วคราวนี้เราก็ใช้สีดำนิดนึง
แต่เส้น
เออตัดเส้นไม่ต้องเยอะนะเพราะวาดบอกไงครั้งที่แล้วใช้นิดเดียวใช่ไหม เวลาลงสีก็ เวลาแป๊บหนึ่ง เวลาลงสีก็มาจุ่มดูสีใช่ไหม อ่ะดูดูตาดำที่สุดจะดำขึ้นไหม ดำขึ้นไหมเด็กๆเออเส้นเราก็ลงนิดนิดหน่อยหน่อยฮะเป็นไงเป็นตายัง
น้ำคือ อะไร
แล้วทำไงให้ตาให้ตาให้ตาดำเด่นขึ้น ลงขอบตรงนี้ใช่ไหมเด็กๆลงขอบสองจุดนี้ใช่ไหมตามตูดใช่ไหมจำได้ไหม
จำได้เอ้ย
เอาโดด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 สีนี่วิธีดูดสีเวลาวาดผิดดูดสีแล้วเอาไปทิ้งแล้วไปเอากระดาษใหม่ไม่เป็นไรอย่าเปลี่ยนกระดาษเอ้ยเอาไปบิด เอาไปบิดถังขยะเด็กๆออโต้ เอาปล่อยปล่อยก่อนดูก่อนนี่ นี่เสร็จเสร็จละ
กระดาษผม
เห็นไหม เป็นตายยังเด็กๆเป็นตายยัง
เรา
ครับครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนเด็กๆ
ไม่ผมไม่ต้องการครับอะไรทั้งสิ้นผมต้องการหมกมุ่นอยู่เลย
อืม แต่หนังแต่หนังตาเด็กๆดู หนังตายังแบบสีเดียวไปเอาสีน้ำเงินนิดนึงดูสีน้ำเงินนิดนึงใส่เข้าไปหน่อย
เสียกระดาษสองแผ่นไปเลย
เพิ่มเพิ่มมิติเดี๋ยวกระดาษมันก็จะแห้ง
เออโต้เอากระดาษไปตากก่อน
เอากระดาษไปตากเอากระดาษไปทิ้งเลยเอากระดาษใหม่
ตาก
ทิ้งทิ้งทิ้ง
สงสาร
เอา จัดการน้ำให้หมดเดี๋ยวครูจะเขียนให้มันง่ายขึ้นกว่านี้เข้าใจแล้วนะ หนึ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไปหนึ่งลงสีอะไรสีนี้ใช่ไหม
อืม
ครูต้องเขียนตัวเลขไว้ที่สีไหมเนี่ย
อืม
จำได้ใช่ไหมหนึ่งลงสีนี้ แล้วก็ตัดเส้นด้วยสีน้ำเงินโอเคไหม แล้วก็ตัดเส้นอีกนิดนึงด้วยสีดำโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนขั้นตอนแบบง่ายๆจัดการให้หมดเนี่ยกระดาษได้แห้ง อ่ะครูอยู่ละ
อ่าผมไม่ต้องหรอกกระดาษกระดาษตัวเปลี่ยนเยอะแต่กระดาษเปลี่ยนน้อย
โอเคเดี๋ยวครูจะทำให้ขั้นตอนมันง่ายขึ้นนี้ อันนี้เป็น สำเร็จ งานสำเร็จอันนี้เป็นขั้นที่สองลงหนังตาต้องลงให้ละเอียดสอนเด็กเล็ก โอเคครับเดี๋ยวหยุดอัดกันครับเอาเด็กๆชูสองนิ้วหน่อยแล้วไปทิ้งขยะ โอเคเดี๋ยวครูหยุดอัดก่อน
มา
ตอนนี้เด็กๆเริ่มงานแล้วครับผมเขียนแบบฝึกเสร็จแล้ว ครับผม เอานี่ดูออกไหมสีไหนนี่สีไหนครูต้องเขียนตัวเลขไหมสีไหนจิ้มก่อนต้องลงสีไหนก่อน สีนี้ สีนี้สีนี้มีสีนี้กับสีนี้แล้วก็สีนี้สามสีโอเคไหม โอเคอีกกำปั่นแบลกระดาษเช็ดชู่ครับ เออ เฮ้ยมานี่ออโต้กำปั่นมานี่เวลาเราทำคุกกันเล็กอะทำยังไง ต้องจับคุกกันยังไง ไหนจับคุกกันยังไงทำคุกกันใหญ่ต้องจับคุกกันไง นอนใช่ไหม เออจากใหญ่ขนาดไหนก็นอนขนาดนั้นโอเคอย่าลืมบทที่หนึ่ง เอาเร็ว เดี๋ยวมาดูงานเด็กๆล่างแล้วออโต้ล่างนะเอา โอเคเว้นอะไรเว้นแสงใช่ไหมลืมยัง เอาแบบฝึกตาขึ้นมาไหมแบบฝึกว่าตาขึ้นไหม
ไม่เป็นไรครูแบบตามันขุ่น
อ่ะ
ใครๆก็เชี่ยวชาญ
ล่าง
น้องไงต่อ
เอาทำตามเนี่ยแบบฝึก
ผมแบบฝึกไม่
มีเดี๋ยวครูจะดู อันนี้วาดวาดก่อนเดี๋ยว เอาวาดแล้วเนี่ยเอาแล้วนี่ไงแบ่งสีของใครของมัน
กระดาษทิชชู่กับบัตร
อ่ะ
ขอกระดาษทิชชู่หน่อยครับบัตร กำแล้วเกิด ทิชชู่ไซเดอร์จัน
อืมอืมอืมก็คือ
ก่อนที่มันจะแห้ง
โอ้ น้ำหกไปเลยเละเทะไปไหนอะ โอเคครับ
บึ้ง
ครับ
บึ้จำบึ้หน่อยบึ้จำ
อ่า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 โอเค เอานี่อ่าอ่าใช้อันนี้อ่า แบ่งกัน โอเคจะมาดูงานเด็กๆกันล่างกันเสร็จแล้ว
เย้คร น้ำหกทีเดียวไอ้นี่เปียกเลยเหรอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นมันจะ
เอาวางนี่ก็ได้วางนี่ก็ได้
อืม
วางนี่ก็ โอเค
อืมยังไงอ่ะ
อันนี้นี่ ล่างเสร็จแล้วก็ลงหนังตานี่ตามแบบเห็นไหม
ครูมียางลบไหมอ่ะ
เว้นเว้นเว้นขาว เรากลัวมันโดนเราก็เว้นขาวไว้เว้นขาวไว้ใช่ไหมตาบนกับตาล่างมันนูนใช่ไหมลืมแบบฝึกยัง
เออ เออ
โอเค
ให้ผมใช้
ได้ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ผมใช้ไปตาบิด
สู้ๆไม่ต้องกลัวผิดดูแบบฝึกเชื่อในแบบฝึกอย่าครูอยู่ข้าง
ในแบบฝัด
โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานเด็กๆกันผมหยุดอะไรกัน
ผมผมเป่า
มัน อันนี้ตาร้องไห้เนี่ย อาโต้จะเป่าทำไมโอ้กำลังสวยเลยเอาไม่เป็นไร
นี่เสร็จ
โอเค
อันนี้ไม่สวยนิดนึงนะครูผมขอโทษ
เอาคู่กันเล็กอะเอา สีดำมาทีหลังอะสีดำเอาคู่กันเล็กโอเคไหมกระปัดรู้วิธีแล้วแต่สีดำเอาคู่กันเล็กโอ้โหดวงดีๆครูว่าวันนี้มันเลอะเทอะยังไงไม่รู้เนี่ยเนี่ยมาตัดเส้นดีๆหน่อยฮะเอาคู่กันเล็กมาตัดเส้นดีๆหน่อย เนี่ยเป็นไงรอพอตัดเส้นแล้วเป็นไงกระปัน
สวยขึ้น
อ่ะทำไปอีกทำไปอีกแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยมันมันต้องสีขาวเนี่ยเราสีเกินเข้ามามันก็เลยดูเละเทะ
อ๋อ
อย่าเป่าอย่าเป่า
ผม ผมผมไม่ได้ใช้ปลายแหลม
ออโต้จะเป่าทำไมปล่อยมัน
แล้วทำยังไงถึงมันจะเหมือนตาร้องไห้ ผมอยากได้ตาร้องไห้สัก
โอเคไงทำให้เป็นตาก่อนทำทำให้เต็มกระดาษก่อนทำให้เต็มกระดาษก่อน
อยากได้ตาร้องไห้สักดวงหนึ่งกลับบ้าน
โอเค
เหมือนแม่กำลังร้องไห้ที่เขากอดแล้ววาดหน้าลิง
เออ โอเคแม่ว่าไง
บอกเออแม่สวยจะตายวาดแม่เหมือนลิงเลย
เออเรารู้เรารู้วิธีไว้ก่อน
เย้
ไม่เป็นไรไม่ไม่ทำตามขั้นตอนเนี่ยออโต้ไม่ทำตามเอาใหม่เอาทำตามขั้นตอนจริงๆดิ ทำตามขั้นตอนจริงๆอืม
เอาจริงๆเลยอ่ะบ้า
เขาให้ทำตามขั้นตอนนะกระปั่นใจเย็นๆใจเย็นๆไหนพูดดิใจเย็นๆ
ใจร้อน
ใจเย็น
ออโต้ดูแบบเยอะๆเนี่ยดูเนี่ยครูเขียนตัวเลขไว้ให้แล้ว
เย็ น ใจ เย็น
เย็นเออ
เย็น ใจ
เย็นเย็น
เชื่อมั่นในตัวเอง
เชื่อมันในตัวเอง
อ่า
ไอ้ปลาดุกทอด
เชื่อมันใน ตัว
ครับอย่ามาดูงานเด็กๆครับ
เชื่อมันใน
ออโต้นี้ติดเป่าเลย
ตัวเองใจ
ว่าเสร็จแล้วเป่าทำไมออโต้รีเฟกไปไหนรีเฟกอะ
เย็น
นี่ไงคุณจุดนี้
โอ้โหแล้วเล็กขนาดนี้เราจะเว้นไว้ได้เหรอ อ่ะ ลงไปค่อยๆลงใจเย็นๆใจเย็นๆออโต้ใจเย็น
ใจ เย็น
เนี่ยเนี่ยน้ำนี้ก็มีก็ไม่ใช้เอาแล้ว
เย็น ใจ
ครูยังไม่เห็นงานดีๆของออโต้เลยเนี่ยเนี่ยอันนี้กำลังจะดีเราก็ไปเป่าให้มันเสียอีก
ยืมสีหน่อยนะ
เอาสู้ๆ
ใจ
เย่โอ้โหสีเยอะไม่ดูดครูบอกว่าให้ดูด
ลืมครับครู
เออไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวครูดูดนะถ้าเกิดมันเยอะอย่างนี้ก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ซับให้แห้งแล้วก็ดูดมันขึ้นมา
ผมมาน่าจะ
อ่ะดูดดูดดูดมันขึ้นมาดิ เออดูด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 
ปวดยังไง
ดูดดูดแล้วจี้เฉยๆจี้เฉยๆเนี่ยดูดแล้วก็นี่อันนี้ดูดเห็นไหมมันเริ่มบางมันเริ่มอันนี้แห้งไหม เริ่มบางไหม เออนี่วิธีดูดสีวิธีถ้าเกิดมันเยอะโอเคไหม
เยิ้มเยิ้มยิ้ม
อ่ะ เออ ทำใหญ่ๆไว้ก็ดีเด็กๆเฮ้ยบอกให้ลงสีมาใส่ขนตาบอกว่าลงสีขอดูงานดีๆหน่อยเอาออโต้
นี่คือ
เดี๋ยวจบการสอนแล้วครับ เร็วเร็วเร็วเรียนหนึ่งชั่วโมงก็พอรู้วิธีวาดตาเดี๋ยว ครั้งต่อไปจมูก ลงสีจริงๆจะให้ตาจมูกปากแต่ก็ยากเกินไปสำหรับเด็ก
เฮ้ยครูแต่ผมทำอีกแล้วครู
แค่นี้ก็ ลืมลืมเนี่ยไม่ไม่เชื่อในสูตรเลยกำบันไม่เชื่อในสูตร
ครูผมทำผมผมทำนอกตำราได้ไหมอ่ะ
โอเคโอเคโอเคครับเรียนเรียนให้มีความสุข
ผมขอใช้ไอ้อันที่เราแรงเงาแบบแบบดินสอ ใช่ไหม
ได้ครับโอเคเรียนให้มีความสุขครับ
ขอทำนอกตำรา
โอเคครับจะจบการสอนแล้ว วาดดวงตาครับคุณพ่อ โอเคไม่ คือของพ่อ ถึงงานมันจะเละยังไงอ่ะเราจับคู่กันให้แหลมๆแล้วแบบว่าไม่เยิ้มนะสีไม่เยิ้มเราลองมาเก็บงานดิ ดูนะอันเนี้ยยังไม่สวยใช่ไหมเราก็มาเก็บได้ อ่าเราทำให้คู่กันดีๆไหลๆลื่นหน่อยนะ แล้วเก็บให้มันสวยได้ไหมเส้นมันแตกแล้วก็เก็บให้มันคมได้ใช่ไหม เป็นไง เออเหมือนเรามาลองเก็บเก็บงานเออถึงลองเละๆอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็เอาสีดำมาเก็บสีน้ำเงินมาเก็บก็ได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราอย่าใช้สีดำเลยสีดำมันแก้ยากเลยใช้สีน้ำเงินกระปั่นดู กระปั่นดูนี่ เอาสีน้ำเงินมาแก้ดีกว่า เอาสีน้ำเงินมาแก้อ่าเอาสีน้ำเงิน
ถ้างานเละเละแบบเนี้ย
หนาๆหน่อย เอาสีน้ำเงินมาแก้อ่าสีน้ำเงินมาแก้ดีกว่า เอาสีน้ำเงินมาแก้ก่อนดีกว่าเอาสีน้ำเงินมาแก้ก่อนแล้วก็เอาสีดำมาแก้ทีหลัง อ่าพอได้สีน้ำเงินเสร็จแล้วก็สีดำมาเก็บงานอีกที แต่ต้องคอยให้ภาพแห้งก่อนทุกครั้งโอเคไหม เออให้ภาพแห้งก่อนทุกครั้งอืมเนี่ยฮะ พอแห้งแล้วก็มาลงทับได้ออโต้กำปัน สีต้องแห้งก่อนทุกครั้งถึงจะลงทับได้โอเคไหมพวกสีน้ำอ่ะสีเชื้อน้ำโอเคไหม เนี่ยฮะเป็นไงดูเป็นไง
สวยงาม
เออลองลองแก้เองไหม
โอ้ไม่
ลองแก้เองหน่อยแก้เองหน่อยดู นี่นะเดี๋ยวแก้เองนะอันนี้ครูแก้ให้ก่อน
แก
อ่าไหนไหนลองแก้เองดิเวลายังเหลืออยู่ยังไม่ครบชั่วโมง
เออผมไม่เอาแล้ว
ออโต้มานี่ อ่าแก้เอาสีดำสีดำอย่างเดียวเลย สีดำอย่างเดียวเลย ออโต้ดู ถึงมันไม่สวยใช่ไหมเอาสีดำเข้มๆมาทับเก็บให้มันเนียนๆคมๆดู เป็นไงสวยขึ้นไหม ดูคมขึ้นไหม อยากแก้เองไหม ดู เป็นไง ดูเป็นไง ดูงานเรียบร้อยขึ้นไหม
เรียบเละมาก
เออ
ระเบิด
เป็นไง ดีไหม เออถึงงานมันเละอ่ะเอาสีดำเข้มๆอ่ะ มาแก้งานโอเคไหม
สีขาวใช้ได้ไหม
ได้ครับแต่สีน้ำสีขาวมันจะไม่ขึ้นครับ พยายามเว้นสีขาวไว้
ได้ผมจะเอาสีขาวมาทาตรงลูกกระตาตรงนี้ ได้ปะ
ไม่ได้ครับสีน้ำไม่ได้
ทำไม ทำไมคือผมจะลองดู ผมจะลองดู ว่ามันได้ปะ ถ้ามันไม่ได้ผม
ทดลอง
เป็นไง เละไปแล้ว มันเละเอาย้อนกลับไปทำบ้านนะเด็กๆ
ผมจะลองดูว่าสี
อ่าทำไปให้มีความสุขอ่ะแก้ไปแก้ไป
ผมจะลองใช้สี
อ่าแก้ไปดิ แก้ไปดิ เนี่ยเอาสีดำเข้มๆมาแก้โอเคไหม
กลายเป็นสี
อ่ะลองแก้อันนี้ดิลองแก้อันนี้ให้ครูดูดิสรุปอ่ะนี่ใช้คู่กันเล็กๆหน่อยคู่กันเล็กหน่อย
คือผมเปลี่ยนขนาดเลยนะคือ
อ่ะ ตอนนี้เราแค่เรียนรู้งานรู้วิธีวาดก็พอละ
ต้นเสร็จแล้วเก็บกันนะพี่ด้วย
ไม่ทำอะไร วันนี้ไม่เอากันอะไรกันเลยครับ
นะกูบอกจะพูดกัน
หมดสมาธิ
นี่ไง
โอเครู้วิธีวาดก็พอแล้ว
เล็กขนาดนี้พอได้ไหมครู
ได้ครับไหนต้องเก็บให้คุณหน่อย แต่ออโต้ได้งานน้อยมากเลยนะวันนี้
ใช่โต้โยไม่ปั่นดิก็กี่ตาแล้วเนี่ยเป็นสับปะรดแล้ว
วันนี้ได้แค่รู้วิธีวาดตาก็พอแล้วครับ
โต้เน้นตาใหญ่เนาะ
ครับ นี่ก็แบบฝึก
นี่แหละ เรียบแหลม
ที่ทิ้งไปให้เขาอารมณ์ดีๆก็คงวาดได้สวยนะคุณพ่อครับ อันนี้ก็คงแบบเล่นสนุกกันไปก่อน <laughs> บอกว่าเส้นเดียวเส้นเดียวระบายเป็นแรงเงาเลยเด็กๆอ่ะตอนนี้จิตหลุดกันแล้ววันนี้ งั้นขอจบการสอนครับเด็กๆเดี๋ยวลงให้เสร็จเดี๋ยวขอถ่ายรูปเลยนะครับเหลือสิบนาทีให้เด็กๆเล่นไปให้มีความสุข รู้แค่วิธีทำแค่นี้ก็ปลื้มใจแล้วครับ เฮ้ยเด็กๆชูนิ้วกับสองสองมือของครูหน่อยออโต้กระปัน อปัน ออโต้ออโต้ โอเคพอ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 